ทำเอาเฟนางจำใจกันทั่วหน้าเมื่อล่าสุดเพจ Miss Universe สมุทรสงคราม Miss Universe สมุทรสงคราม ได้ออกมาร่อนแถลงการสำคัญสั่งปลดนางสาวอัญชิฐาสุขสง Miss Universe สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบห้า โดยในแถลงการระบุข้อความว่า เรื่องประกาศปลดตำแหน่ง Miss Universe สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบห้า ตามที่กองประกวด Miss Universe สมุทรสงครามได้จัดการประกวดคัดเลือกตัวแทนเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวอัญชิฐาสุขสงเป็นผู้รับใต้รับตำแหน่งในวันประกวดนั้น ภายหลังกองประกวด Miss Universe สมุทรสงครามได้ตรวจสอบ และทราบว่าผู้ดำรงตำแหน่งได้ปิดบังข้อมูลเรื่องคุณสมบัติต่อกองประกวด ซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรง ด้วยเหตุนี้กองประกวด Miss Universe สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบห้า จึงพอประกาศปลดตำแหน่งนางสาวอัญชิฐาสุขสงเนื่องจากขาดคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดไม่สามารถรับตำแหน่งได้ และขอให้ส่งมอบมงกุฎสายสะพายเงินรางวัลรวมไปถึงของรางวัลต่างๆ ที่ได้ในระหว่างการประกวดให้แก่กองประกวด Miss Universe สมุทรสงคราม ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้กองประกวดจึงขอแต่งตั้งนางสาววิชุดาคำยศรองอันดับหนึ่งขึ้นดำรงตำแหน่ง Miss Universe สมุทรสงคราม สองพันยี่สิบห้า โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เป็นต้นไป